สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Shark TV กันอีกเช่นเคยนะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะที่ว่าหายกันไปแบบว่าค่อนข้างนานเลยนะครับผม เนื่องจากผมก็ติดธุระอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปนี้นะฮะ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของงูนะฮะ ซึ่งงูนี่เป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับผม แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเจ็ดชนิดงูพิษที่มีอยู่ในประเทศไทยนั้นมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมก็เราไปชมกันเลยดีกว่านะฮะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศในเขตร้อนชื้นและมีฝนชุกชุม ต้นไม้ใบหญ้าและสัตว์สามารถเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้ดี และก็แน่นอนว่าสัตว์เหล่านี้อย่างเช่นหนู กบ เขียด และก็คางคกนะฮะ ซึ่งเป็นอาหารสุดวิเศษของเหล่างูทั้งหลายด้วย นอกจากจะมีแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วประเทศเรานั้นยังมีป่าไม้และต้นไม้ให้งูได้อาศัยหลบซ่อนและขยายพันธุ์ ดังนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมประเทศเรานั้นจึงมีงูอยู่ชุกชุมมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยทีเดียว มันเริ่มที่งูชนิดแรกนะครับ ก็คืองูจงอางนั่นเอง งูจงอางนั้นเป็นงูมีพิษขนาดใหญ่ ลำตัวยาวประมาณ สามถึงห้า เมตร มีพิษร้ายแรงและปริมาณน้ำพิษที่มาก สามารถกัดคนและสัตว์ทุกชนิดให้ตายได้ในเวลาไม่กี่นาที งูจงอางนั้นสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย และเป็นงูประเภทกินงูด้วยกันเองเป็นอาหาร ชนิดที่สองก็คืองูเห่านะฮะ งูเห่านั้นเป็นงูขนาดกลาง ความยาวนั้นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร ปริมาณน้ำพิษนั้นค่อนข้างจะน้อย แต่มีพิษที่ร้ายแรงมาก โดยพิษของมันนั้นจะเข้าไปทำลายระบบประสาทของผู้ที่ถูกกัด ผู้ที่ถูกกัดนั้นจะมีอาการง่วงซึมอยากหลับ แต่ถ้าหลับไปแล้วก็จะไม่ตื่นอีกเลย ผู้ที่ถูกงูเห่ากัดนั้นถ้าไม่ปฐมพยาบาลในวิธีที่ถูกต้อง และไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็วก็จะเสียชีวิตทุกราย งูเห่านั้นสามารถพบได้ทั่วไปทั่วประเทศ สาม งูสามเหลี่ยมหรืองูทับทางเหลือง เป็นงูพิษที่พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วย ลำตัวยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ลำตัวมีลักษณะท้องแบนและเป็นสันด้านหลัง ทำให้มีสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมซึ่งเป็นที่มาของชื่อ พบมากในภาคใต้ของไทย ภาคอื่นไม่ค่อยพบมากนัก กินสัตว์ตัวเล็กๆ พวกนก หนู กบ เขียด เป็นอาหาร ชนิดที่สี่ก็คืองูแมวเซานะฮะ งูแมวเซานั้นเป็นงูพิษชนิดหนึ่ง ลักษณะลำตัวอ้วนป้อม ลำตัวสั้น เมื่อโตเต็มที่นั้นจะยาวเพียง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้น เมื่ออยู่ในลักษณะตื่นตัว มันจะสูดลมเข้าไปข้างในลำตัวเพื่อให้ตัวของมันนั้นพองทำเสียงร้องเหมือนแมวและส่งเสียงขู่ตลอดเวลา สามารถฉกกัดได้เร็วมาก ผู้ที่ถูกมันกัดนั้นจะมีอาการเลือดไม่แข็งตัวและเลือดไหลไม่หยุด เกิดอาการไตวายเฉียบพลันและเสียชีวิต งูแมวเซานั้นสามารถพบได้ในทวีปเอเชีย ชนิดที่ห้า งูกะปะ งูกะปะนั้นเป็นงูพิษที่พบได้ทุกภาคของไทย โดยเฉพาะภาคใต้ มีลำตัวอ้วนสั้นคอเล็กแต่หัวโต เมื่อโตเต็มที่นั้นจะยาวประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้น กินสัตว์เล็กๆเป็นอาหารอย่างเช่นพวกนก หนู กบ เขียด จัดเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดของไทย ผู้ที่ถูกมันกัดนั้นจะเกิดอาการบวมไปทั้งตัว เลือดไหลไม่หยุด บริเวณที่ถูกกัดจะบวมเขียวและเน่าจนเสียชีวิตในที่สุด ชนิดที่หก งูเขียวหางไหม้ มันเป็นงูพิษชนิดไม่รุนแรงมากนัก กัดแล้วไม่ถึงตาย พบได้ทั่วไปและมีหลากหลายสายพันธุ์ในประเทศไทย มีลำตัวอวบสั้น ผิวลำตัวของมันนั้นมีสีเขียวอมเหลือง หางสีแดงจนถึงสีน้ำตาลเข้มเป็นที่มาของชื่อ เป็นงูที่เคลื่อนไหวช้า มีนิสัยดุร้าย ฉกกัดได้รวดเร็ว ผู้ที่ถูกมันกัดนั้นจะเจ็บปวดที่บริเวณแผลมาก มีอาการบวมอยู่ สองถึงห้า วัน จากนั้นแผลก็จะยุบและหายเป็นปกติ ชนิดที่เจ็ด งูทะเล มันเป็นงูที่อาศัยอยู่ในทะเล กินปลาเป็นอาหาร และแทบทุกชนิดนั้นเป็นงูมีพิษ สามารถพบได้ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย งูทะเลที่พบมากที่สุดในประเทศไทยก็คือ งูสมิงทะเลปากดำซึ่งเป็นงูทะเลที่มีพิษร้ายแรงมาก พบผู้ถูกกัดเสียชีวิตอยู่เป็นประจำ และยังมีงูทะเลประเภทอื่นๆที่พบในไทยอีก อย่างเช่นงูผ้าคีริ้ว งูคออ่อน งูแสมลัง แล้วก็งูชายธงนะฮะ ต่อไปเป็นงูที่ไม่มีพิษที่เราสามารถพบได้ในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งสามารถพบได้หลากหลายสายพันธุ์ ในประเทศไทยนั้นพบงูประมาณ สามร้อย สายพันธุ์ แต่เป็นงูที่ไม่มีพิษถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บางสายพันธุ์นั้นอาจจะไม่กัดหรือทำร้ายคนนะครับผม แต่บางสายพันธุ์ก็จะกัดถ้าเกิดมันถูกรบกวนนะครับผม เราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรมั่ง ก็จะยกตัวอย่างได้เช่นงูเขียวชนิดต่างๆนะครับ งูปากจิ้งจก งูงวงช้าง งูสิง งูแส้หางม้า งูกระด้าง งูปิง งูแสงอาทิตย์ งูลายสาบ งูดิน งูก้นขบนะฮะ งูป้องชนิดต่างๆ งูทางมะพร้าว งูเหลือม แล้วก็งูหลามนะครับ แล้วก็ขอเพิ่มงูกินปลาเข้าไปด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของงูที่เราสามารถพบได้ในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งงูทุกชนิดนี้ก็สามารถเป็นอันตรายต่อเราทั้งนั้นนะครับผม ไม่ว่ามันจะมีพิษหรือไม่มีพิษนะครับผม และถ้าคุณถูกงูพิษกัดนะครับผม คุณต้องพยายามจำลักษณะของงูที่กัดคุณให้ได้นะครับ เพราะว่างูแต่ละชนิดนั้นมีพิษที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่สามารถบอกชนิดของงูที่กัดคุณได้หมอก็คงต้องรอดูอาการที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะหาเซรุ่มได้ถูกต้องนะครับผมซึ่งบางชนิดนั้นก็มีพิษที่ร้ายแรงมากนะครับผมถึงจะรักษาพิษทันแต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้นะครับก็เอาเป็นว่างูนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมซึ่งถ้าทางที่ดีเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับมันนะฮะก็ต่างคนต่างอยู่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาวันนี้เราจะมาทำความสะอาดกรงงูกันนะเอามึงมึงไปตรงนู้นเออโอเคอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะจับได้แล้วไปมึงไปตรงนู้นเลยเออเออชกเอาชกชกชกครับพ่อง แม่งตบไม่เกรงใจแม่เบี้ยกูเลย
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
นั่งลงไป
มันช่างเหงาเหลือเกิน มันอ้างว้างเหลือเกิน มันช่างเหงาเหลือเกิน และคงไม่มีใครเข้าใจ